ครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องพัสดุนะครับ ลูกค้าส่งวัตถุมงคลมาแบ่งปันจากทางบ้านเนาะก็หลายๆกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น อี พี เปิดกล่องบ่อยเลยนะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ลูกค้าติดต่อเข้ามาส่งพระมาทางหลังบ้านนะครับ ก็คือทาง ไอ ดี ไลน์ เนี่ยตลอดเลยนะครับ ผมก็รับเช่าให้เรื่อยๆนะ ถ้าอันไหนที่เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับ หรือว่าเป็นพระที่มีราคาเล่นหากันเนาะก็ส่งมาแบ่งได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นกำไลนะครับ หรือว่าจะเป็นพระเครื่องเนาะพระบูชาอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่อันนี้อย่าง กล่องแรกนะครับ นี่อันนี้กำไล สองวงนะครับ ลูกค้าก็ส่งมาแบ่งให้นะครับนี่ อันนี้อะไร หรือว่าจะเป็นรายการรับจำนำเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น พระที่ลูกค้า ต้องการไม่ไม่อยากจะขายเนาะอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดก่อนนะครับ ก็สามารถส่งมา จำนำนี่อย่างเคสนี้เป็นพระจำนำนะผมไม่แกะนะก็คือเป็นจะไม่เปิดเผยข้อมูลลูกค้านะครับ ก็เก็บเป็นความลับนะครับอ่ะมา แต่ต้องบอกว่าผลงานวันนี้น่าจะรวมๆก็น่าจะมีเกือบหลายๆหมื่นนะ อ่าหลายๆหมื่นเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล่องหลักของวันนี้เลยนะครับ ก็ มูลค่าเกินครึ่งแสนเลยนะกล่องนี้นะนี่ ชนะมารเนื้อเงินลงยานะครับ อันนี้เหรียญบาทน้ำมนต์ เนื้อเงินลงยา อันนี้เหรียญเปิดโลกกฐินห้าสองนะครับเนื้อเงินลงยาเหมือนกัน อันนี้ชนะจนเนื้อเงินลงยานะครับ พี่คนนี้เป็นคนที่ชอบยาสีน้ำเงินนะ นะครับพี่เขาเก็บแต่ยาน้ำเงินนะครับเวลาปล่อยก็ยกเซตเลยยาน้ำเงินชนะมาร แบบนี้ก็รับเงินหลายๆหมื่นได้เลยนะครับถ้าเป็นพระหลักยอดนิยมนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนเนาะ อันนี้ชนะมารน้ำเงินอีกแล้วนะครับ อันนี้โหเหรียญนี้สวยเนี่ยมนต์มหาการนะครับ ลงยาน้ำเงิน อันนี้ อันนี้ชนะจน ลงยาน้ำเงินอีกหนึ่งองค์นะครับเซตนี้ก็หลายๆหมื่นนะ ซื้อให้นะครับแบบนี้เนาะอ่ะ ไปกันต่อนะครับ สำหรับ เปิดกล่องวันนี้นะ อ๋ออันนี้พระบูชา พระบูชาก็รับเช่าให้นะครับถ้าเป็น ที่ทันหลวงพ่อนะครับ แต่ก็จะมีราคาหลากหลายนะ มีทั้งถูกทั้งแพงนะครับก็แล้วแต่รุ่นนะครับ อ่าแล้วแต่รุ่นนะ แต่ถ้าเป็นอย่างองค์นี้ไม่แพงนะนี่อันนี้ก็หลักร้อยเองนะครับไม่ได้แพงมากเป็น พระกฐินนะครับ พอดีลูกค้าส่งมาขายพร้อมเดี๋ยวนะ นี่พร้อมรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับเนื้อนวะ อย่างนี้ก็เลยซื้อพ่วงกันมาได้นะครับ อ่ะ อันนี้กองสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับต้องบอกว่า วันนี้ก็พอมีผลงานนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่เยอะมากวันนี้ อ๋ออันนี้เป็นเลทนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะว่า รับเช่าให้หมดเลยนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนเนาะจะเป็นแหวนเป็นเลทเป็นกำไลนะครับก็ได้หมดนะครับรวบรวมมาได้ นี่ นี่เลทสองบาทนะครับ อ่ะกาเลทสี่บาทนะอันนี้นะ สองบาทกับสี่บาทนะครับเช่าพี่เข้ามาอ่ะโอเคเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็พอมีผลงานเพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยเนาะนะครับใครที่มีพระเครื่องเนาะอยากจะแบ่งปันให้ผมเช่านะครับก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปเช่าพระที่ไหนหรือมีพระดีๆมาแบ่งปันแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม